ใช่ใช่มันมันผมไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้เลย
ขนลุกเลยตอนนี้เป็นไงพี่
ไม่น่าเชื่อครับ โอ้
เอายังไงอ่ะเขาของจริงอ่ะ
อยู่ร้อนๆนะผมหนาวขึ้นมาเฉยเลย
เออ ปู่ผมเนี่ยปู่ผมกับผมเนี่ยของจริงเปล่า
จริงครับคน คน โอ้ย ผมเย็นไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ตอนนี้รู้สึกไงพี่
โอ้ มันมันรู้สึกแปลกๆอาจารย์
ขนลุกทั้งตัวใช่ไหมพี่
โห มันแบบ
มัน
มัน
มันซ่า
เออผมไม่เคย ใช่ใช่มันมันผมไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้เลย
เออก็ก็ปู่เขาของจริงเพราะฉะนั้น พนมมือไว้พี่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งมวลนะครับที่อยู่ในตัวพี่ชายนะครับ ช่วยมาบอกผมหน่อยผ่านผมในหัวสมองหน่อยว่าอยากได้บุญอะไรให้พี่ชายเขาทำตอนนี้พี่ชายเนี่ยกำลังทรัพย์ไม่ค่อยมีบุญอะไรที่เขาใช้เป็นแรงใช้เป็นการสวดมนต์ใช้เป็นเข้าวัดเข้าวาได้อยากได้บุญแบบไหนว่ามา พี่จำไว้นะ วันพระ วันพระ ไปเข้าวัดแล้วไปสวดมนต์ในโบสถ์ให้ฉันเยอะๆจบ แค่นี้ ขนลุกเลยตอนนี้เป็นไงพี่
ไม่น่าเชื่อครับ โอ้
เอายังไงอ่ะเขาของจริงอ่ะ
อยู่ร้อนๆนะผมหนาวขึ้นมาเฉยเลย
เออ ก็เนี่ยปู่ปู่เขาดึงเจ้ากรรมนายเวรของพี่ให้ให้รับรู้ตอนเนี้ยเจ้ากรรมนายเวรพี่รับรู้แล้วนะเพราะฉะนั้นพี่ชาย ตอนนี้พี่ชายไม่ค่อยมีปัจจัยไม่ค่อยมีทรัพย์ วิธีการทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรของพี่ชายพี่ชายวันพระไปเข้าโบสถ์แล้วไปนั่งสวดมนต์ให้เจ้ากรรมนายเวรรับบุญแล้วเดี๋ยวชีวิตพี่ชายจะดีขึ้นจบผมช่วยพี่ได้แค่นี้แล้วพี่ชายถ้ามีมีทรัพย์มีทรัพย์มีปัจจัยเดินทางมาหาผมมาเสริมสิริมงคลกันไม่มีค่าครูใดๆทั้งสิ้นพี่นอกจากการดูดวงจบตามนี้ ไปลุย เพราะฉะนั้นพี่ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องถามอะไรผม ไปเข้าวัดทุกวันพระแล้วไปสวดมนต์ในโบสถ์ให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วเดี๋ยวชีวิตพี่พี่จะดีขึ้นจบตามนี้
สวดเอ่อ
บทอะไรก็ได้
ยังไงครับเป็น
บทอะไรก็ได้
เข้าวัด ตอนทำทำวัดทำวัดเหรอครับ
ไม่ใช่พี่ตอนเช้าแปดโมงครึ่งเก้าโมงหรือโบสถ์ว่างๆพี่ก็เข้าไปนั่งสวดอ่ะเข้าตอนไหนก็เข้าไปอยากสวดบทอะไรก็สวดไปหาหนังสือสวดมนต์หยิบหนังสือสวดมนต์ในวัดเข้าไปอ่านเข้าไปสวดสวดจนกว่าตัวเองจะสบายใจแล้วก็ออกมาแล้วบอกว่าบุญกุศลนี้ผมให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับแล้วตอนพี่นั่งสวดพี่จำเอาไว้นะ พี่จะร้องไห้ไม่หยุดเลยพี่จะน้ำตาไหลไม่หยุดเลย กับสิ่งที่พี่เคยทำกับเขาไว้กับอะไรพี่จะระลึกพี่จะสัมผัสอะไรของพี่ได้เยอะเลย ตอนนี้พี่ตอนนี้พี่ก็เป็นอยู่
มัน มันมันคืออะไรครับเจ้ากรรมนายเวรเหรอครับ
เอาเป็นว่าพี่มาตำหนักผมเดี๋ยวผมจะบอกให้คือเจ้ากรรมนายเวรที่พี่ได้เคยทำอะไรกับเขาไว้เมื่อชาติปางก่อนชาตินู้นชาติเนี้ยเขาก็มาสุ่มพี่ไงให้พี่ชีวิตชาติเนี้ย ไม่มีเหี้ยอะไรดีกับชีวิตเลยทั้งชาติเกิดมาเนี่ยใช่ไหม
ครับ
ความรักก็พัง เงินทองก็แม่งไม่เคยจะเหลือกับเขาเลย ดีอย่างเดียวคือสุขภาพ
พังหมด
มีดีใช่มีดีอย่างเดียวคือสุขภาพพอได้
ครับ
แค่นั้นจบ
ดีว่า คือ มันไม่ฆ่าตัวตายก็ดีแล้ว
อืมเหมือนที่เหมือนที่ผมบอกเลยปะล่ะเออนะไม่ตายพี่เอาอย่างนี้พี่ ไปทำตามนี้ตามนี้นะพี่โอเค ผมช่วยพี่ตามนี้ครับผมบอกได้แค่นี้ตามนี้พี่ไปลุยเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
พี่ เดี๋ยวก่อนปู่ผมเนี่ยปู่ผมกับผมเนี่ยของจริงเปล่า
จริงครับ <laughs> ขน ขน โอ้ย ผมเย็นไปหมดแล้วตอนเนี้ย
โอเค
เหมือนเปิด
งั้น
เหมือน
เหมือนเปิด
เหมือนเปิดแอร์เลย
เออเอาเงี้ยพี่ พี่ไปรับกรรมแล้วก็รับพลังงานรับความสัมผัสตรงนี้วางสายจากผมนั่งสวดมนต์ให้เจ้ากรรมนายเวรเลยจะได้สบายใจพี่โอเคสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สู้ๆพี่สู้ๆ